สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยครูปอเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกัน เราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้เรื่องคำที่ใช้บันและบันนะคะอ่ะเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ บันแรกนะคะ บันแรกก็คือบอใบหันอากาศนอหนูนั่นเองค่ะอ่าต่อไปบันที่สองบันที่สองเขียนยังไง บันที่สองก็คือบอใบไม้ แล้วก็มีรอเรือสองตัว รอเรือสองตัวแบบนี้เราเรียกว่ารอหันนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยได้ยินไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยว่าคำที่ใช้บันไม้หันอากาศนอหนู มีคำว่าอะไรบ้าง และบันรอหัน มีคำว่าอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ อ่าวันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับคำที่ใช้บันและบันอ่าบันแรกยังไงเอ่ยบันแรกก็คือบอไม้หันอากาศนอหนูนั่นเองค่ะและบันที่สองก็คือบอรอหันนั่นเองค่ะเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะคำแรกนะคะบันอ่าบันนะคะบันแรกเลยนะคะอ่าเด็กๆดูที่ครูขีดเส้นใต้นะคะบันนะคะคำที่ ใช้ในคำไทยส่วนใหญ่รับมาจากภาษาเขมรอ่าคำว่าบัน บันไม้หันอากาศนอหนูที่ใช้ในคำไทยส่วนใหญ่แล้วจะรับมาจากภาษาเขมรนั่นเองค่ะอ่ะอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นคำว่าบันได บันทึก บันดาล บันเทิงอ่ะอีกครั้งนะคะอย่างเช่นคำว่าบันได บันทึก บันดาลและบันเทิงนั่นเองค่ะอ่ะเราไปดูต่อไปกันเลย อ่ะต่อไปนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยรู้จักคำว่าบันนะคะอ่าคำว่าบันบันบอไม้หันอากาศนอหนูมากขึ้นเราไปอ่านกลอนช่วยจำกันดีกว่าค่ะไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ บันดาลลงบันไดบันทึกไว้ให้จงดีรื่นเริงบันเทิงมีบรรลือลั่นสนั่นดังบันโดยบันโหยให้บันเหินไปจากดวงรังบันทึกถึงความหลังบันเดินนั่งนอนบันดล บันกวดเอาลวดรัดบันจวบจัดตกแต่งตนคำบันนั้นชะงนระวังปนกับรอหัน ระวังปนกับรอหันอ่าเด็กๆสังเกตดูนะคะคำที่เป็นตัวสีขาวเห็นไหมคะอ่าคำเหล่านี้จะขึ้นต้นด้วยบันไม้หันอากาศนอหนูนั่นเองค่ะอ่ามีคำว่าอะไรบ้างบันดาล บันได บันทึก บันเทิง บรรลือ บันโดยบันโหยบันเหิน บันทึก บันเดินบันดล บันกวดและบันจวบนั่นเองค่ะอ่าต่อไปเลย อ่ะปัจจุบันนะคะคำที่ใช้บันแม่อากาศนอหนูที่นิยมใช้ในภาษาไทยมีทั้งหมดห้าคำนะคะปัจจุบันนะคะคำที่ใช้ในภาษาไทยเนี่ยมีทั้งหมดห้าคำอ่ามีคำว่าอะไรบ้างคำแรกเลยนะคะก็คือคำว่าบันดาลคำที่สองบันได คำที่สามบันทึกคำที่สี่บันเทิงและคำที่ห้าบรรลือนั่นเองค่ะ อีกครั้งนะคะในปัจจุบันนะคะคำที่ใช้บันบอไม้หันอากาศนอที่นิยมใช้ในภาษาไทยเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดห้าคำอ่ะห้าคำ มีคำว่าอะไรบ้างคำที่หนึ่งเลยก็คือบันดาลบันไดบันทึกบันเทิงและบรรลือนั่นเองค่ะ อ่ะต่อไปนะคะเรามาดูความหมายของคำกันบ้างค่ะความหมายของคำนะคะอ่ะคำแรกเลยก็คือบันดาลอ่ะบันดาลนะคะอ่ะเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะเขียนยังไงนะคะอ่าบันดาลนะคะอ่าบัน บอแม่อากาศนอดานตัวอะไรสะกดคะลอลิงนั่นเองค่ะอ่ะอยู่ในแม่ แม่อะไรเอ่ยลอลิงสะกดอ่าเราเรียนไปแล้วอยู่ในแม่ แม่กลนั่นเองค่ะเก่งมากค่ะอ่าเรามาดูความหมายกันค่ะความหมายของคำว่าบันดาลก็คือให้เกิดมีขึ้นเป็นขึ้นด้วยฤทธิ์หรือแรงอำนาจของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ อ่ะคำต่อไปเลยคำต่อไปเด็กๆคุ้นเคยมากใช่ไหมคะคำนี้คือคำว่าบันไดนั่นเองค่ะอ่าบันไดนะคะอ่าคำว่าใดสระอะไรเอ่ยสระไอไม้มลายนั่นเองค่ะอ่าความหมายของคำว่าบันไดก็คือสิ่งที่ทำเป็นขั้นๆสำหรับก้าวขึ้นลงนั่นเองนะคะอ่าโอเคค่ะคำต่อไปค่ะ คำต่อไปนะคะก็คือคำว่าบันทึก บันทึกนะคะความหมายของคำว่าบันทึกก็คือจดไว้เพื่อช่วยจำหรือเพื่อไว้เป็นหลักฐานนั่นเองค่ะอ่าสังเกตดีๆนะคะคำว่าบันทึกใช้บันไม่เห็นอากาศหนอนั่นเองค่ะ อ่ะต่อไปค่ะคำว่าบันเทิงอ่ะบันเทิงก็คือเบิกบานรื่นเริงทำให้รู้สึกสนุกนั่นเองค่ะ คำต่อไปก็คือคำว่าบรรลือคำนี้เด็กๆอาจจะไม่คุ้นเคยใช่ไหมคะอ่ะบรรลือนะคะเรามาดูความหมายกันค่ะความหมายก็คือเปล่งเสียงดังก้องโด่งดังเลื่องลือนั่นเองนะคะอ่ะอีกครั้งนะคะคำว่าบรรลือบรรลือใช้บอไม่อากาศนอเช่นกันนะคะความหมายก็คือเปล่งเสียงดังก้องโด่งดังเลื่องลือนั่นเองค่ะ อ่ะต่อไปนะคะเรามาเรียนคำที่เป็นบรหันบ้างนะคะอ่ะเราเรียนรู้บอไม่อากาศนอไปแล้วเรามาดูว่าคำที่ใช้บรหันเนี่ยมีคำว่าใดบ้างนะคะคำที่ใช้บรหันจะออกเสียงเหมือนผสมเสียง อะและมีตัวสะกดในมาตราแม่กลอ่า เด็กๆดูนะคะอ่าจะออกเสียงเหมือนผสม เสียงอะใช่ไหมคะอ่าออกเสียงอะนะคะและมีตัวสะกดอยู่ในแม่ กลนั่นเองนะคะก็คือคำนี้เราอ่านออกเสียงว่าบันนั่นเองค่ะ อ่ะต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างคำบ้างนะคะที่ใช้บรหันอ่ะคำแรกเลยเด็กๆคิดว่าภาพนี้คือคำว่าอะไรคะอ่ะภาพนี้ ภาพนี้ก็คือบรรพตอ่าบรรพตเด็กๆดูนะคะใช้บรหันอ่าคำว่าพตต่อเต่าสะกดอ่าอยู่ในมาตราตัวอะไรเอ่ย อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ แม่อะไรคะต่อเต่าสะกด แม่อะไรเอ่ย อ่าแม่กดนั่นเองนะคะเก่งมากค่ะอ่าเราอ่านว่าบรรพตบรรพตก็คือภูเขานั่นเองค่ะ อ่าต่อไปนะคะก็คือบรรทุกบรรทุกนะคะบรรทุกก็คือใส่หรือบรรจุลงบน ยานพาหนะเพื่อขนย้ายไปคราวละมากๆนั่นเองนะคะนี่นะคะที่เราเรียกว่ารถบรรทุกนะคะบรรทุกเราจะใช้บรหันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าบรรจุบรรจุก็คือใส่ลงในภาชนะหรือสถานที่ปกปิดมิดชิดนั่นเองนะคะ คำต่อไปคือคำว่าบรรลัยบรรลัยนะคะความหมายของคำว่าบรรลัยก็คือย่อยยับวอดวายมอดมวยนั่นเองนะคะ คำต่อไปค่ะคำนี้เราจะคุ้นเคยกันมากนะคะก็คือคำว่าบรรทัดนั่นเองนะคะบรรทัดก็คือข้อความที่พิมพ์หรือเขียนต่อเนื่องกันเป็นแถวยาวนั่นเองนะคะบรรทัดเด็กๆสังเกตดีๆนะคะบรรทัดเราใช้บรหันนั่นเองค่ะ อ่ะเรามาดูกลอนช่วยจำบรหันบ้างนะคะอ่า หนึ่งสองสามบรรจงบรรจุใส่บรรทุกไว้บรรดามีบรรเจิดบรรลุที่บรรทัดดีสุดบรรยายบรรพตกำหนดแน่บรรหารแก้รู้ความหมายคำบรรมีมากมายเลือกมาใช้ให้เหมาะสมอ่าเด็กๆสังเกตดูนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างคำแรกก็คือคำว่าบรรจงคำต่อไปก็คือคำว่าบรรจุบรรทุก บรรดา บรรเจิดบรรลุ บรรทัดบรรยายบรรพตและบรรหารนั่นเองค่ะ อ่ะเมื่อเราได้เรียนไปแล้วนะคะระหว่างคำว่าบันและบันอ่าบันบรบรหันและ บันบอไม่อากาศนอเด็กๆได้เห็นถึงความแตกต่างกันแล้วใช่ไหมคะว่าแต่ละคำแต่ละตัวเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ อ่านะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูให้เด็กๆเนี่ยทำลงในสมุดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งรูปภาพแบบฝึกหัดนี้นะคะ ย้อนหลังไปให้นะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวให้เด็กๆดูก่อนว่า แบบฝึกหัดมีคำว่าอะไรบ้างนะคะอ่าโจทย์ก็บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมคำบันบรหันหรือบันบอแม่อากาศนอลงในช่องว่างให้ถูกต้องอ่ะคำที่หนึ่ง คุณครูให้คำว่า ดานมาเด็กๆจะเติมบันไหนนะคะอ่าต่อไปคำที่สองบรรลุคำที่สามบันทึกคำที่สี่บันไดคำที่ห้าบันเทิงคำที่หกบรรดาคำที่เจ็ดบรรทัดและคำที่แปดก็คือบรรยายถ้าหากเด็กๆยังลังเลว่าคำนี้ใช้บันไหนเด็กๆสามารถดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย